ไหนล่ะ
โอ้ตัวใหญ่
เปิดไฟให้แม่สิ
เหมียว เรื่อง
อืม เอาดูปากมันพอง ขาวนี้
ขาว
แม่ได้ยินเสียงแอบแอบแอบอยู่นึกว่าพ่อไปบีบอัน นึกว่าพ่อไปบีบ
ขาว
เนี่ย เนี่ย
ขาว กบยังคือหลงจังสัน
เหมือนใน ยูทูบ เลยที่ดู
นี่ลูก อยู่กวนเขา
ไปปล่อยทางไหนมันถึงจะไม่โดนหมาแมวกัด
ลงทอง ไอ้เหมียว
โอ้ย
มึงนี่ พอแล้วจับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะมาถ่ายอะไรขนาดนั้นเลย
จับไปไหนอะ
นี่แมวมันกันเนี่ย
เอาไปปล่อยตรงไหนแมวจะกัดมันหรือเปล่าเฮ้ย
เออไปใส่โอ่งคนนั้นนะ นี่ถ่ายอะไรขนาดนั้น
โอ้ยแม่ว่าสัน เขาบอกแม่แม่ว่าสัน